มาถึงกาญจนบุรีทั้งทีก็นี่เลยฮะ แวะชอบแวะมาที่โล้วเฮงหมงนะเนี่ย ผมชอบจริงเลยสมัยก่อนก็จะเป็นเนี่ย Riding Simulator นะ โคตรชอบเลยอ่ะ นี่มีหมดเลย แจ๋วอะ Honda Riding Simulator จริงผมชอบมากนะ ความรู้สึกแบบ ในสมัยก่อนนะลองนึกสภาพในสมัยก่อนมันล้ำมาก รวมถึงรถหายากในเนี้ย เพียบเลย ถ้าเกิดเรามาเดินเล่นนะ มันก็ได้จะมีเขาเรียกว่ามี history ของมอไซค์แต่ละคัน ที่หาดูได้ยากของทางโล้วเฮงหมงเขาเก็บไว้ให้ ให้เราดูถึงตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ แจ๋วมากเลยอ่ะเนี่ย มียุคแรก ๆ เลย Harley Davidson Motorbike ห้าสิบซีซี ก็จะมี history กันมาเต็มเลยครับ สุดยอด ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางที่ เวลาผมแวะมาผมจะชอบมาดูที่เนี่ย มีทุกแนว มีทุกแนว มีทุกแนวให้เลือกสรร หน้าหมูหน้าหมูมีทุกรุ่น มีโซนิกร้อยยี่สิบห้า มี ที แซด อาร์ มีหมดครับ มีคุรุสภา มีซูซูกิ มีคริสตัล มีลีโอ ถ้าเราให้ดูกันแบบเต็มๆอ่ะ โอ้โคตรเยอะ เยอะชิบเป้ง จริงๆเวลาเรามาเนี่ย ผมชอบมาดูเพราะอะไรปะมันมันเหมือนได้รู้รู้จักกับ ของแต่ละรุ่นเห็นไหม มันก็จะมีปีที่บอกอยู่ว่าจะเป็น Honda จี แอล หนึ่งร้อย ปี หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ย มี history ทั้งหมดเลย ก็จะบอกปีที่ผลิต Honda Fighter ปี แปดเจ็ด ปี เก้าห้า เนี่ย เขามีหมดแล้วเก็บไว้อย่างดีด้วย สวย สวยงาม นี่ สมัยก่อนปี เก้าสิบ นี่ Yamaha R หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ อาร์ เนี่ย Delta Box ยุคแรกที่แบบเห่อกันมาก นี่โคตรเจ๋งเลย Bell R มีหมดครับ มีทุกรุ่น เบล เบลลี่แปดสิบ เบล แปดศูนย์เนี่ยครับ เต็มไปหมดเลย เอาตรงนะ ถ้าคนที่ชอบเรื่องของรถเก่าดูรถประวัติศาสตร์เนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบน่าสนใจเลยทีเดียวเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมโอ้ย มีแต่ของดีๆทั้งนั้น อยู่ได้ทั้งวันอะบอกตรง มีชั้นบนด้วยนะ นี่ เพียบ บอกเลยว่าโคตรชอบอ่ะ ชอบจริงมาทุกครั้งผมก็จะอยู่เนี้ยทุกครั้ง คือถ้ามีโอกาสมาอีก ผมก็จะมาเดินเล่นตรงเนี้ย เราก็จะได้รู้จักกับ หลายๆอย่างเนี่ย นี่ Honda ซี ดี สองร้อย ปี หกศูนย์ เอ้ย หกสอง มั้ง หนึ่งเก้าหกสอง เนี่ย นี่ เฟี้ยวมาก ว้าว ผมว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะ มาที่เนี่ย ได้ความรู้เยอะมาก ผมบอกตรงนะ จะมีมอเตอร์ไซค์ที่เราไม่เคยเห็น หรือ เกิดไม่ทันก็จะอยู่ที่นี่ นี่ เห็นไหม Honda Q อะไร R ปี เก้าหกหรอ ห้าสิบ ซีซี หรือว่าจะเป็นชาลี สมัยเด็กๆผม ผมมีอยู่คันหนึ่งนะ ชอบมาก ขี่ชอบเนี่ย ยกล้อตั้งแต่เด็กเลย เอามาฝึกยกล้อ เราก็จะมีต่างๆที่ให้เราได้ดูอีกเยอะมากมาย เยอะจริงๆครับ ต้องมาดูเองแล้วผมอยากจะบอกว่าน่าจะเป็นที่เดียวที่ได้รวมมอไซค์เยอะได้ขนาดนี้เนาะ ในความทำเรื่องของ history ต่างๆเข้ามา ความรู้สึกผมว่าแจ๋วอะ ถ้าคนที่ชื่นชอบนะต้องมาดู แหม คิดถึงสมัยวัยรุ่นเลย วัยรุ่น นี่ฮะ มีเพียบ คาวาซากิ เอ อาร์ แปดศูนย์ เนี่ย ปี แปดเจ็ด มากันเต็มเลยครับ Honda Dream Wave ปี เก้าเจ็ด มีมาหมดเลย Rainbow ต้องมาดูนะ ถ้าเกิดใครมาดูที่เนี่ยก็จะได้รู้ history ต่างๆเนี่ย มีเพียบ แล้วมีเห็นบอกว่ามีชั้นสองด้วยนะครับ แต่ปกติเมื่อก่อนผมก็ขึ้นไปก็จะมีประวัติของหลายๆคนอยู่ แต่ส่วนใหญ่ผมก็เดินเล่นข้างล่าง นี่ฮะ Nova S รุ่นแรกปี แปดแปด เนาะ เราก็จะได้มาดู ใครที่ชื่นชอบนะ แวะมาที่ กาญจนบุรีก็มาดูที่โล้วเฮงหมง นี่ฮะ ก็จะมี จะมีหลายสาขา ตรงนี้จะอีกเขตหนึ่ง นี่ครับ จริงๆนะ เวลาผมมาผมก็จะชอบแบบแวะมาดูหน่อยนึง จริงๆมันถามว่าหาความรู้ได้ไหม หาความรู้ได้นะ ดูดิ ข้างบนก็มีชั้นหนึ่ง แต่ ใครที่สนใจมันจะมีเรื่องของประวัติว่าพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยคือใคร ทำไมต้องเรียกรุ่นนี้ นี่ฮะ จะมีอีกชั้นบน อีกชั้นบนจะมีด้วย ประวัติใครเป็นอะไรยังไง เพราะฉะนั้นก็นี่คืออีกหนึ่งที่ นี่อะไรเนี่ย จักรยาน นี่ เป็น Bridgestone เหรอ เฮ้ยเจ๋งจริง เจ๋ง ชอบชอบนี่ต่างหาก อู้ แต่ผมชอบจริงซิม Riding Sim เนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องของรถดู History ประวัติศาสตร์ก็อีกหนึ่งที่ ที่น่าแนะนำนะ ที่นี่เลย ใครที่ชื่นชอบนะ กับเรื่องของรถเก่าแล้วก็ ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็มาที่โล้วเฮงหมงกาญจนบุรีก็ พิมพ์ว่าโล้วเฮงหมงก็จะมีก็เรื่องของไอเนี่ยเขาเรียกว่า แอล เอช เอ็ม Motorcycle Museum นะ โล้วเฮงหมง สุดยอดจริง ใครที่สนใจผ่านมากาญจนบุรีลองพิมพ์ดูฮะ Museum โล้วเฮงหมงสุดยอดเลย